สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ใครที่ได้ชมภาพยนตร์ Oppenheimer หรืออาจจะเคยดูตัวอย่างหนังมาแล้ว น่าจะสังเกตเห็นภาพลักษณ์ของ Cillian Murphy ซึ่งเป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้นะครับ ที่ลดน้ำหนักลงมาจนเห็นได้ชัดถึงความผอมแห้ง ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเมอร์ฟีลดน้ำหนักลงมากี่กิโล แต่เพื่อให้ภาพลักษณ์ที่ดูผอมแห้งจนหนังติดกระดูกที่นอแลนต้องการนั้น เมอร์ฟีลดน้ำหนักตัวลงมาจนเหลือแค่ 56 กิโลกรัมนะครับ แต่นั่นไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับที่เมอร์ฟีทุ่มเทเพื่อบทบาทเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันผู้นี้ แต่เขาทุ่มเททั้งใจและกายตลอดการถ่ายทำเพื่อบทบาทนี้ ถึงขนาดที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นักแสดงร่วม ยังเอ่ยปากยกย่องเมอร์ฟีว่า ตลอดอาชีพนักแสดงของผม ผมไม่เคยเห็นนักแสดงนำคนไหนเสียสละเพื่อบทบาทที่ได้รับถึงขนาดนี้มาก่อนเลย ดาวนี่กล่าวว่าเขาประทับใจในความมุ่งมั่นที่เมอร์ฟีมีต่อบทบาทที่เขารับผิดชอบอย่างมาก เขารู้ดีเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คริสโทรมา มันจะต้องเป็นงานใหญ่ แต่ผมคิดว่าเมอร์ฟีน่ะ เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นกับบทบาทแบบนี้ พอถึงวันหยุดพัก ผมก็ถามเมอร์ฟีว่าคุณจะทำอะไรล่ะวันหยุดนี้ เขาก็ตอบมาว่า อ๋อ ผมต้องอยู่ท่องจำศัพท์ภาษาดัตช์ 30,000 คำ มีความสุขกับวันหยุดแล้วกันนะ นั่นแหละเราเจอกันแบบนี้ ทางด้านฟลอเรนพิวอีกหนึ่งนักแสดงนำของเรื่องวัย 27 ปีนะครับ เธอรับบทเป็นชองเทนล็อก ชู้รักของ Oppenheimer ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ออกมายกย่องถึงความทุ่มเทเสียสละของเมอร์ฟีว่า คริสได้มีอีกหนึ่งตัวละครหลักที่ยอดเยี่ยมในหนังของเขา ก็มาจาก Cillian นี่แหละ ฉันเฝ้าดูผลงานของเขามาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ และทำให้ฉันอยากร่วมงานกับเขามากๆ ถ้ามีโอกาสมาถึงแล้วฉันตอบปฏิเสธ ก็เท่ากับว่าฉันเป็นบ้าไปแล้วล่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้รับเลย การทำงานกับเขานั้นน่าประทับใจมาก แต่ละวันที่เขามาเข้าฉาก เขาจะรู้มาก่อนแล้วว่าเขาต้องแสดงยังไง การใช้น้ำเสียงต่างๆ การใช้เสียงโทนสูงโทนต่ำ เพื่อทำให้ตัวละครของเขามีชีวิตจริงๆ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันประทับใจเป็นอย่างมาก และฉันมองว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง เอมิลี่ บลันต์ผู้รับบทเป็นคิตตี้ Oppenheimer ภรรยาในเรื่องนี้ของเขา ได้พูดถึงการลดน้ำหนักของเมอร์ฟีว่าการลดน้ำหนักของเขานั้นเปรียบได้กับภาระมอบหมายที่สำคัญมาก เขาก็กินแต่อัลมอนด์ทุกวันจนเขาตัวผอมแห้งมาก ซึ่งการลดน้ำหนักของเมอร์ฟีเขาไม่ได้เปิดเผยวิธีการแต่อย่างใดนะครับ แต่เขาบอกว่าผมไม่แนะนำให้ทำตาม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ